สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ Google Photo นะครับ ที่สำหรับจัดเก็บรูปภาพสำรองนะครับ เนื่องจากมีหลายๆท่านนะครับ ได้ inbox มาถาม เกี่ยวกับ Google Photo นะครับ ที่ว่าหลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เขาจะมีกฎใหม่ขึ้นมาให้ต้องให้เราซื้อพื้นที่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับที่หลายๆคนถามมานะครับ ก็คือ Google Photo เขาจะเก็บเงินนะครับ หลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ Google Photo เขาจะต้องเสียเงินซื้อพื้นที่นะครับ จากที่เมื่อก่อนเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ แต่หลังจากวันที่หนึ่งมิถุนาก็จะต้องเสียเงินซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ เจ็ดสิบบาทต่อเดือนนะครับ หรือถ้าใครข้อมูลยังไม่เกิน สิบห้ากิกะไบต์นะครับ ก็ยังไม่ต้องเสียนะครับ นอกจากว่าเกิน สิบห้ากิกะไบต์นะครับ มันจะมีที่สำรองข้อมูลไว้ให้นะครับ ให้ทุกคน free นะครับ สิบห้ากิกะไบต์นะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้น จะต้องมีการซื้อพื้นที่นะครับ เวลาเราบันทึกวิดีโออะไรไว้นะครับ มันจะไม่สามารถสำรองไปที่ Google Photo เองได้นะครับ ถ้าเราไม่ซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อหรือว่าไม่อยากสำรองไว้ใน Google Photo นะครับ ก็ให้เราเข้าไปยกเลิกการซิงค์นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูวิธีการยกเลิกนะครับ แล้วก็ไปดู สิบห้ากิกะไบต์นั้นนะครับ ที่ว่าเรามีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ free นะครับ ก็เข้าไปตรง Google Photo ครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หลายๆคนลองสังเกตดูนะครับ ตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นโปรไฟล์ของเราก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเห็นว่านะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลบัญชีใกล้เต็มนะครับ อันนี้ของผมนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ไป สิบสองกิกะไบต์จาก สิบห้ากิกะไบต์นะครับ ถ้าสมมติเราจะซื้อพื้นที่เพิ่มนะครับ ให้เราแตะตรงจัดการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ซื้อ หนึ่งร้อยกิกะไบต์ด้วยแพ็กเกจ Google One นะครับ ในราคา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนตรงนี้นะครับ ก็เขาก็จะเพิ่มพื้นที่ให้มาอีก หนึ่งร้อยกิกะไบต์นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากจะให้ Google Photo สำรองรูปภาพหรือว่าวิดีโอของเราแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงการตั้งค่า photo นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงสำรองข้อมูลและซิงค์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาจัดเก็บนะครับ เราก็มาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้สำรองก็สมมติว่าถ้ามันเต็ม สิบห้ากิกะไบต์ตรงนี้นะครับ ก็เราก็จะต้องเสียเงินซื้อเพิ่มนะครับ ในราคา เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าแตะเข้าไปก็จะเป็นการซื้อนะครับ หนึ่งร้อยกิกะไบต์ตรงนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารูปภาพที่เราได้สำรองไปแล้วนั้นนะครับ จะยังอยู่ที่เดิมนะครับสำหรับที่เราจะต้องซื้อพื้นที่นี้นะครับ ก็เพื่อสำรองข้อมูลใหม่ๆนะครับ ที่เราจะทำหรือว่าจะถ่ายวิดีโอหรือว่าอัปโหลดรูปภาพอะไรหลังจากวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลองทักมาถามได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ